ครับทดสอบความคมของมีดเล่มนี้นะครับโดยช่างนิรันดร์นะครับใบยาวที่สิบสี่นิ้วนะครับ ตัดตอไม้ไผ่แห้งดูนะครับ โอเคนะครับ ลองตามไม้ไผ่ดูนะครับ ลองตัดกระดาษดูนะครับ ครับมีดเล่มนี้นะครับตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับผม ชุบแข็งนะครับด้วยบ่อเกลือนะครับขอบคุณครับ